อ้าว คลิปที่2เลยนะครับ ต้องหา ไข่แมมมอสที่ได้นะ อยู่ไหนอะ ตอนนี้อาจจะน่าเบื่อนิดหน่อยนะครับ ตามล่าหาไข่แมวมอสแมวมอสแมวมอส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  อยู่ไหนอะ ใครเจอก็บอกผมด้วยอะ มัม โอ้ยเจ็บใจไม่เจอ อยู่ไหนอะ น่าจะอยู่แถวๆนี้แหละผมว่า นะ ผมว่านะ ผมไม่รู้เลย มาดูกันต่อเลยดีกว่านะครับว่ามีอะไรคืบหน้าบ้าง ยังไม่โตอีกเหรอ ฟักแล้ว เฮ้ยฟักแล้ว ฟักแล้ว เย้ โอเคอ้าว มันเห็นผมตอนเกิดพอดี ชิบหายแล้วคุณ บอกแล้วโอ้ ซวยเบยอ่ะ ทำไมมันซวยอย่างนี้เนี่ย ไปที่นั่นอย่าตามพี่มานะแจ๊ะ เดี๋ยวผมจะ เอ้ย มันมาอยู่ตรงนี้เหรอ อยู่ได้ไงฮะไม่อยู่ไม่อยู่ ออกไปออกไปไม่อยู่ไม่อยู่ไม่อยู่ออกไปออกไป เจอ ไม่อยู่ไฟ เป็นไงล่ะ <laughs> มันซาดิสอะนะคนมันซาดิสต้องเข้าใจ เนี่ยแต่ที่เรารู้แมมมอสมันอยู่ไหนเนี่ย นี่อะไรเนี่ยนี่ไงโอ้โห โง่ตั้งนานน่ะ โอ้ย แม่งเอ้ย อ้าว ทำไมออกไม่ได้อะ อ้าว งง งง งงงง งงเบยอ่ะอ้าวทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะถามอ่ะ ทำไม ทำไม รอแป๊บนะครับรอแป๊บ รอแป๊บรอแป๊บหนึ่งได้ไหม ขอไปดูคลิปอื่นก่อนนะครับ รอแป๊บนะครับ ฝั่งไอ้นี่มันบ่นอยู่อะ รอแป๊บครับรอแป๊บ ขอโทษที่รอนะครับ โอ้ นะครับ ไม่รู้แล้วแหละ ผมไม่รู้จริงๆนะครับ ทำแกล้งไม่รู้หรือเปล่า
Fail เนี่ย fail แล้ว fail ก็
ทำไงดีอะ แล้วนี่ไข่อะไรเนี่ย
เสียง
โอ้ ไข่ไก่ ไข่เน่าไม่มีตัวอะไรออกมาเลย เฮ้ยตัวอะไรวะเนี่ย
ตัวที่มัน fail จะ fail เลย จะ fail
ไอ้แค่เปล่าวะเนี่ย เฮ้ยลองเลี้ยงดูลองเลี้ยงดู
นั่นมีวิธีเรียกเวลเสียง
ผมว่ากบนะเนี่ย
ด้านซ้ายมีที่
เอ้ยเอ้ยอย่าเห็นเรานะขอร้อง ขอร้องอ้า
ว่า
เห็นตู้ทำไมเห็นตู้ทำไมเห็นตู้ทำไมบอกว่าอย่าเห็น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 
แต่ไม่แน่อาจไดโนเสาร์อาจจะ
เฮ้ยเดี๋ยวโดนตบ
ใครที่อยากได้ mod นี้ แต่ตอนนี้ผมไม่
โอ้
ซื้อจริง ค่าย
นะ
mod ตัวนี้ผมค่าย สำหรับว่า mod ตัวนี้ผมจากเว็บไหนเว็บเดิมครับ mod ปืนครับ คือ Skydash
ตายไปกบ
Skydash จริงของเรานั่นเองครับเป็น Skydash จริงของเรานั่นเอง
โอ้ย เมื่อกี้ผมยังเห็นอยู่เลยนะจริงๆ ถามจริงถามจริง แมวมอสมันเอามาจากไหนนะ
ผมห่างมาสองบล็อกมันไม่อยู่นะฮะ
อยู่ไหนอะ
อ๋อเราเจอแล้ว นี่ต้นไม้เราจะต้องรอมันโตเราไม่สามารถรีบไปไล่มันโตได้นะครับ
มันอยู่ไหนอะ อ๋อ ผมอยากรู้จริงๆว่ามันอยู่ไหนเนี่ย ผมยังหาไม่เจอเลยในนบัดนี้ โอ้ เริ่มจะเบื่อละ
ต่อกันนะครับ
โอ้ย หาไม่เจอ เดี๋ยวคราวหน้าผมค่อยมานะครับ ก็ จบคลิปแต่เพียงเท่านี้ดีไหม ก็จบแค่นี้นะครับเดี๋ยวตอนที่3มาใหม่นะครับ ติดตามมันด้วยนะครับ